นี่ก็เป็นเคสที่ทำหลายอย่างเลยครับก็
นี่
มีทั้งทำจมูกนะครับ Semi Open ใส่รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ทำคางนะครับ เป็นเทคนิคแผลในแล้วก็เติมไขมันหน้าผากช่วง upper face นะช่วงบนช่วง
อือฮึ
mid face แล้วก็ช่วง lower face หน้าช่วงนี้จะโอเคพอๆกันนะความสูงเนี่ยใกล้ๆกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าด้านข้างจะเห็นว่าลักษณะของตัว lower face มันมีความกว้างออก มันก็เลยทำให้ใบหน้าดูเป็นเหลี่ยมไม่ได้ละมุน
อืม
นะครับ เสริมคาง
อื
นะครับ จะทำให้ได้ความวีของหน้า
ม
ส่วนจมูกก็คนไข้ต้องการให้หน้าตรงดูมีมิติขึ้น
อืมอืม
มันดูไม่มีสันไม่มีแกนอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
หน้าผากมีจุดที่มันยุบลงไปกระดูกโหนกคิ้วตรงนี้นูนนิดหน่อย
อืม
ตอนนี้มันยุบไปก็เลยต้องมีการเติมในส่วนนี้
อื ม
แล้วก็ด้านข้างขมับด้วยนะครับ
ค่ะ อืมชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
นี่
แฟนชมใหญ่เลย
เออเขินเลยเห็นไหม
คือเป็นคนคางใหญ่เนาะหน้าใหญ่
ค่ะ
แล้วเวลาถ่ายรูปมันไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบเออเปลี่ยนติดตามคุณหมอเจมาตั้งนานแล้ว
อืม อ่า นี่ แฟนคลับ
เอฟ ซี หมอเจ ซื้อตั๋วบินมาเลย
เริ่มเลยบินมาจากไหนเอ่ย
อ่า
สเปนค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมค่ะบินตรงนะจ๊ะ
โอ้โห
มาถึงปุ๊บพักสองวันก็มาเลย
เริ่มเลยใช่ไหมคะ
เริ่มเลย